มามามาอ่าเราจะเฮเฮไปด้วยกันนะครับ ครั้งที่ผ่านมานะครับหกหนึ่งโอ้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าตรงๆเลยนะครับพวกเราก็แบบเอ๊ะหกหนึ่งว่าเพชรกล้าหมายถึงอะไรก็ไปแบบ คิดวิเคราะห์ใคร่ครวญกันว่าเอ๊ะหมายถึงเลขอะไรสรุปก็ออกหกหนึ่งตรงๆเลยนะครับอ่าและครั้งนี้นะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับเราก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะคว้าโชคไปด้วยกันนะครับไหนขอเสียงคนคว้าโชคหน่อยครับขอหัวใจหน่อยครับอ่าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอ่าเราก็จะมาเสี่ยงทายนะครับหมุนปิงปองนะครับเพื่อเสี่ยงทายขอโชคลาภกับน้องเพชรกล้าเพราะว่าพวกเราเนี่ยเชื่อว่านะครับน้องเพชรกล้าเนี่ยสื่อสารกับพวกเราผ่านทาง ปิงปองผ่านทางการหมุนปิงปองนะครับเพื่อจะให้โชคลาภนะครับให้แนวทางกับพวกเรานะครับก็ ครั้งที่ผ่านมาก็เป็นเป็นประจักษ์พยานแล้วว่าน้องเพชรกล้าสื่อสารเรื่องของโชคลาภผ่านปิงปองก็เป็นหกหนึ่งตรงๆเลยซึ่งปีนี้เนี่ยมันจะมีแค่สองงวดเองเนาะที่เป็นศูนย์ศูนย์ใช่ไหมที่เราหมุนได้ศูนย์ศูนย์พี่หนุ่มได้ได้ได้ศูนย์ศูนย์
ใช่ ปีนี้ปะต้นปีปะ
มีมีศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็ แล้วก็สามสี่ป่ะแล้วก็เนี่ยครับหกหนึ่งที่ผ่านมาใช่ใช่
ปีนี้ใช่ไหม ปีนี้เราสามสี่อ่ะต้นปีใช่ไหม
ใช่ไหมนั่นแหละประมาณต้นปี
นึกว่าปีที่แล้วปีนี้เนาะ
เออนั่นแหละครับก็เลยก็เลยก็เลย
แต่มันจะมีงวดที่เป็นห้าแปดไงที่แต่อยู่ใน top top three
ใช่ที่ที่ขอน้องว่าเสี่ยงทายครั้งแรกคือเลขอะไร
ใช่ ใช่
นะครับก็
มีหมุนได้ห้าแปดตรงๆเลย
ก็จะเป็นงวดที่สี่แล้วนั่นแหละก็ถึงผมก็ทอฝันถึงถึงถึงเชื่ออันนี้เป็นความเชื่อ
ใช่ ว่าน้องมีจริง
ส่วนบุคคลนะครับว่าน้องมีจริงแหละแล้วก็น้องสามารถที่จะสื่อสารกับพวกเราผ่านทางการเสี่ยงทายหมุนปิงปอง
ๆใช่
เอาล่ะครับ
อันนี้เลขสวยเลยนะแปดสามสามแปดนะ
อื ม
อ่าแต่อย่าเพิ่งออกบางทีงวดที่แล้วให้หกหนึ่งหนึ่งหกตึงตรงเลยไม่ต้องกลับเลยหกหนึ่งหมุนหกมาหกหนึ่งก็ออกหกหนึ่ง
อืม อืม
งวดเนี้ยอาจจะไม่ได้เหมือนงวดที่แล้วนะ
อืมใช่ใช่
อาจจะต้องไปดูงวดที่สามไหมดูงวดที่แปดไหม
ครับ
อ่าหรือดูงวดที่สามสิบแปดดูงวดที่แปดสิบสามหรือเปล่า
ครับ ครับ
ไปบ้างแล้วให้น้องหมุนเสี่ยงทายอีกสามลูกนะดูซิว่างวดเนี้ย จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับผมและนะ เอ่อแปดสามนะครับที่น้องให้มานะครับเราก็จะมาทำการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ดูย้อนหลังไปนะครับว่าเอ๊ะแปดสามเนี่ยที่เราเคยหมุนเนี่ยหมายถึงงวดที่เท่าไหร่นะคือตาม
เยอะมาก
ตามสถิติที่น้องเพชรกล้าเคยให้มานะครับแล้วก็เก็บสถิติไว้น้องเคยให้เลขอะไรในงวดไหนอะไรแบบนี้ครับก็เลยเป็นว่าแปดสามเนี่ยเคยให้งวดที่งวดที่สามเคยให้อะไรงวด่ที่แปดเคยให้อะไรงวดที่สามแปดเคยให้อะไรงวดที่แปดสามเคยให้อะไร
ใช ใช่ แล้วปิงปองมีอะไรด้วย
งวดที่สามสามให้อะไรงวดที่แปดสิบแปดเคยให้อะไร
ใช่ก็ตามเนี้ยเนาะที่เกียจพูดมันเยอะ
นะครับ อ่าก็เลย
แล้วเราก็ดูเลขที่น่าสนใจเรามาทำเป็นปิงปอง
ครับก็เลยได้ปิงปองตามนี้เลยนะครับปิงปองตามนี้เลยนะครับ
ไปดูตรงนู้นนะคะ ทำเพื่ออะไรพี่เดช
ทำเพื่อเป็นการเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงทายเพื่อสอบถามน้องนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยเชื่อว่า เราจะสื่อสารกับน้องเพชรกล้าหรือน้องเพชรกล้าสื่อสารกับเราเนี่ยผ่านปิงปอง
เพราะว่าอะไรพูดสั้นๆเพราะว่าเราเคยหมุนได้แล้วทำอย่างเงี้ย
ใช่
เราเคยหมุนได้แล้วตอนนั้น
งวดห้าแปดไงอืม
ใช่เพราะตอนนั้นเราหมุนปิงปองสองลูกแรกได้อะไรไม่รู้อะแต่เรามาเสี่ยงทายอีกสามลูกอะแล้วลูกแรกออกมาเป็นห้าแปดเลยสว่าน้องหมายถึงห้าแปดจริงๆรู้สึกว่าปิงปองสองลูกแรกเราไม่ได้หมายเราไม่ได้หมุนห้าแปดด้วยเราหมุนออกมาเป็น
อืม อืม แต่ไปเชื่อมโยงห้าแปดอ่า
ห้าหกหรือห้าเก้าหรืออะไรไม่รู้อะหรือห้าศูนย์หรืออะไรก็ไม่รู้อะ
อืม หกศูนย์ไหมจำไม่ได้
จำไม่ได้เออหมุนได้เท่าไหร่หกศูนย์หรืออะไรแล้วน้องหมายถึงว่าออกห้าแปดลูกแรกเลยเราเคยทำได้แล้วไง
อืม
หนูหมายถึงอะไรแปดสามสามแปดถ้าหนูหมายถึงสามแปดแปดสามหนูออกมาหมุนออกมาเป็นสามแปดแปดสาม
ห้า
confirm เลยนะ
นะ
หนูหมายถึงเลขอะไรคะที่หมุนออกมาเป็นสามแปดแปดสามเนี่ย
พี่ก็ขอ เสียงท้ายสามลูกนะลูกนะพี่ก้านะ
หมุนออกมาลูกแรกก่อนเลยนะให้ตรงเลยตั้งแต่ลูกแรกเลยนะ โอมสวาหาหมุนมาตรงๆเลยนะ อ่าออกมาเป็นเลขอะไรคะหนูเลือกมาเลยค่ะลูกมาใกล้ๆเห็นหรือยัง
เอาละครับมาครับ
อ้าย พี่ พี่พี่ได้เห็นยัง
มาครับ
พี่ได้เห็นยัง
เห็นแวบๆว่ามันเป็นเลขเลขสามหรือเลขแปดเนี่ยแหละเห็นแวบๆเอาละครับ
พี่เจ พี่เจ โอ้ยมันขนลุกมากเลยถ้าออกมาตรงๆเดี๋ยวไม่ต้องหมุนต่อแล้วมึงเนี่ย
เอา
ตรงเป๊ะเลยล่ะเธอ
นี่ครับ
ตรงเป๊ะเลยอ่ะเธอขนลุกถ้างั้นเราไม่ต้องหมุนอีกลูกนึงแล้วมั้ยไม่ต้องหมุนอีกสองลูกไหมอ่ะ
นี่ แล้วไม่อยากได้บนล่างเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะไม่อยากได้บนล่างเหรอเห็นไหม
มันตรงกันเกินไปเนี่ย
มันตรงกันไหมล่ะครับ
ตอนแรกฉันทำปิงปองสามแปดด้วยซ้ำ
ใช่
ฉันทำปิงปองสามแปดด้วยซ้ำพี่เดย์บอกว่าทำไมไม่ทำให้เหมือนที่หมุนออกมาเป็นแปดสามทอฝันก็เลยสลับเป็นแปดสามให้เหมือนกับอันนี้มันตรงกันเกินไปเนี่ย
ไม่เหมือนได้ใช่ อืม
เธอขนลุกอะ
อืม
ต่อให้งวดเนี้ยจะออกมาตรงไม่ตรงนะ เป็นไงแล้วก็ขนลุกกับอันนี้แล้วแหละว่าน้องมีจริงอะ
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นเลขเบิ้ลวะพี่เดย์แปดแปดสามสาม
ไม่แน่ใจ
ก็ซื้อสามแปดแปดสามแล้วก็เลขเบิ้ลแปดแปดสามสามฝันจะเล่าความฝันให้ฟัง
นะ
พี่เดย์รู้แล้ว
<laughs> อ่ะรู้แล้วผมผมรู้แล้วล่ะ
ขนลุกอะ ก็เมื่อคืนฝัน จริงๆฝันฝันฝัน ฝันอยู่สองครั้งเดี๋ยวเอาเอาครั้งเมื่อคืนก่อนแล้วกันมันตรงกับสามแปดแปดสามเพราะว่าไปกินร้านอาหารแล้วก็เช็คบิลแล้วกินคนเดียวน่าจะร้านอาหารเช็คบิลมาแพงมากเลย
อืม อืม
เช็คบิลออกมาเป็นสามพันแปดร้อยห้าสิบบาท
นั่น
แล้วไม่มีตังค์จ่ายเพราะฉะนั้นฝันไปถูพื้นให้เขา ล้างจานถูพื้นให้เขา
<laughs> ใช้แรงงานไปอืม
แล้ว แล้วบิลน่ะมันเขาเขียนให้เลยว่าเป็นบิลแบบสามแปดห้าศูนย์น่ะสามแปดห้าศูนย์น่ะสามพันแปดร้อยห้าสิบบาท นั่นก็เลยเอ๊ะตื่นมาแล้วเลขมันยังอยู่ในคือมันชัดมากอะพี่เดเลขมันยังอยู่ในหัวอยู่อะ
อืม
นะคือสามแปดห้าศูนย์แล้ววะสามแปดห้าศูนย์แล้วพี่เดหมุนออกมาเป็นแปดสามสามแปดดีก็แล้วอ๋อตรงกับเลขฝันแล้วนี่หมุนออกมาเป็นสามแปดแปดสามซ้ำกันสองครั้งอะ อ๋อ ดูสิ
กล้าต้องการบอกสื่อเราว่านั่นแหละเรื่องนี้แหละพี่หรือเปล่า
หนูหมายถึงแปดสามหรือไม่ต้องหมุนแล้วล่ะก็ซื้อไปแปดสามสามแปดแปดแปดสามสามจบ
อืม
ก็งวดนี้ก็จะเขียนน้อยมากเลยนะ
<laughs> เออ
โอ้อันนั้นไม่แต่เราบอกน้องไปแล้วว่าให้หมุน
ยังไง
top three ก็ต้อง
สามอันดับอ่ะ
top three เปิดมันเป็นบนล่าง
เอาละครับ
อ่า
เอาละครับทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับเห็นแล้วใช่ไหมครับ
ปาฏิหาริย์เป็นยังไงล่ะ
ว่าแปดสามที่น้องเป็นเก้าหมุนนะครับแล้วก็อันนี้เสียงไทยก็เป็นแปดสาม
ยัง confirm อีกยัง
ละ
อ่ะยังไงก็ต้องหมุนให้ครบสามลูกตามที่บอกไว้
เผื่อน้องอยากให้รางวัลที่หนึ่ง
เป็นบนล่างเออเป็นหกตัว
<laughs> ลูกอันดับที่สามนะครับก็คือเลข เลข
แต่ไงฉันว่าคนไปซื้อแปดสามสามแปดเยอะแหละเพราะว่า มันออกมา
เก้าสาม
เก้าสาม
นะครับเก้า
เลขสามมาแล้วเนี่ยงวดเนี้ย เก้าสามอย่าลืมกระดกหัวเป็น
หกสาม
เป็นหกสามด้วย
นะ เอาละเราได้สามอันดับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปให้นะครับอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวจะสรุปเป็นใบให้เลยครับว่า
ใช่แล้วค่ะ
ว่าว่าหมายถึงเลขอะไรนะครับเราให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละครับ เอาละครับนะหมุนได้แปดสามเนาะเราก็เสี่ยงทายไปแล้วสามลูกนะ
มันครั้งเนี้ยหมุนได้แปดสามสองครั้ง
อืม
แปดสามแล้วแปดสามอีกนี่อันนี้ก็แปดสามมันก็มีแปดสามอีก
อืม
เนี่ยเห็นไหมล่ะมหัศจรรย์ไหมล่ะมันก็เลยทำให้ทอฝันชอบเลขเบิ้ลมากเลย มันเบิ้ลสองครั้งอะแปดสามสองครั้งอะ มันก็เหมือนเป็นแปดสามสามไหมล่ะเออมันเหมือนเบิ้ลไงคะ
อืม
ก็ถ้าใครซื้อแปดสามสามแปดก็อย่าลืมซื้อแปดแปดสามสามด้วย
ครับ
นะ
ก็มาถึงซื้อลอตเตอรี่นะครับเราให้แนวทางเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเข้าแน่นอนนะครับแต่ว่าเราให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับแล้วก็ให้รู้จักทำมาหากินก่อนเป็นอันดับแรกนะครับรู้จักทำมาหากินไม่ใช่อะไรก็พึ่งแต่หวยแต่หวยแต่หวยนะทำมาหากินแล้วก็เรื่องของหวยเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเรื่องของโชคลาภอ่าเป็นเรื่องของดวงนะครับ <laughs> เรื่องของหวยเป็นเรื่องของดวงนะครับเป็นเรื่องของดวงนะครับแล้วแต่และและแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับแต่อย่างไรก็ดีแล้วก็ปรารถนาให้ทุกคนดวงดีและโชคดีในครั้งนี้นะครับ
เออ อ่ะ
เอาละ
เปิดเลย
เอาละและ
เปิดเลย
เราสรุปได้ดังนี้นะ
ทอฟัน เข้าไม่เข้าไม่รู้นะแต่ว่า ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับเพจเพจก้าเดชนำโชคนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพจแท้เพจจริงจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าอยู่ข้างหลัง ชื่อเพจนะครับระมัดระวังเพจปลอมด้วยนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ทอฝันนะครับพวกเราไม่รับผิดชอบไปใดทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นติดตามเพจจริงอย่างเดียวนะครับอย่าติดตามเพจปลอมแล้วก็ระวังพวก เอ ไอ แล้วก็มิจฉาชีพเยอะด้วย
เปิดเล
นะครับเอาละ
ย
มาเลยครับนี่
นี ต้อ่งเขียนตัวตรงโตเลยนะแปดสามแปดสามกลับด้วยนะคะเป็นสามแปดแปดสามนะห้าหนึ่งมาจากไหนนะห้าหนึ่งมาจากไหนมาจากงวดที่แปดสิบสามนั่นแหละ
ครับผม
มาจากงวดที่แปดสิบสามมีปิงปองห้าหนึ่งล่าง
ครับผม
นะก็เลยชอบมาก
ครับแปดหกแปดเก้า
นะคะ ใช่เออ
ไปแปดห้านะครับ อ่า
แปดหกแปดเก้าก่อนแล้วก็แปดห้า
แปดหกแปดเก้านะครับแปดหกแปดเก้านะครับแปดหกแปดเก้ามันก็จะลิงก์กับเลขแปดสามสามแปดนี่แหละครับนะ
เนี่ยจริง แปดหกแปดเก้าก็ลิงก์งวด ลิงก์ลิงก์กับนี้ ลิงก์กับปิงปองปิงปอง
ที่หมุนได้ลำดับที่สามครับอ่า
ใช่เก้าสิบสาม
นะครับต่อไปแปดห้านะครับหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับหกสามเก้าสามแล้วก็อย่าลืมกันเบิ้ลถ้าจะมาเบิ้ลนะครับก็แปดแปดสามสาม
มันออกวันเสาร์ด้วยนี่
ใช่ออกวันเสาร์
หวยออกวันเสาร์อาทิตย์อาจจะมาอาจจะมาเบิ้ลนะ
นะครับ อาจจะมีเบิ้ลมีหามนะครับนะครับก็แคปไว้นะครับแล้วก็ไปจัดหาลอตเตอรี่นะ
ทำ แคปไปเลยเนี่ยมหัศจรรย์มาก เนี่ยจับมาชนกันไม่ไม่เบิ้ลเหรอเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมจับมาชนกันก็เบิ้ลเนี่ยแปดแปดกับสามสามเนี่ยเห็นไหมคะ
อ่า
อ่า นะขอให้โชคดีนะอ่ะ
เอาล่ะ ขอให้โชคดี